นนท์จัดให้นะครับ อยากผ่อนเท่าไหร่ว่ามาเลยครับกับคันนี้นะครับ เป็นตัว Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับผมปี สองพันสิบสาม ครับ สภาพดีมากสีสวยมากครับ คันนี้ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ เข้าดูใกล้ๆกันเลยนะ กับคันนี้นะ เป็นตัว Vios กระจังหน้าเดิมสีโครเมียมนะครับโอ้โหสภาพดีมากนะ เดี๋ยวเราดูรอบคันหน่อยนะล้อแม็กเดิมจากโรงงานด้วยนะคันนี้มีไฟเลี้ยวอยู่กระจกมองข้างด้วยนะครับผมระบบเบรกนะครับคู่หน้าเป็นดิสนะครับ คู่หลังเป็นดิสเช่นกันนะครับเท่ากับว่าได้ดิสมาทั้งหมดสี่ล้อเลยนะ เดี๋ยวเราดูข้างในกันต่อนะ คันนี้ได้กระจกไฟฟ้ามาด้วยนะครับ คอนโซลหน้าก็อยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่มีแตกด้วยนะครับพวงมาลัยเช่นกันสภาพดีเช่นกันครับ คันนี้ได้เลขไมล์น้อยมากกับ หกหมื่นเก้าพัน กว่าเท่านั้นเองนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ นี่เบรกมือนะครับ แล้วก็เบาะหนังสีดำนะครับ สภาพดีมาก เดี๋ยวดูตอนหลังกันต่อนะครับผม ด้านหลังครับกว้างขวางมากนะครับ legroom ยังเหลือพื้นที่เยอะมากครับ headroom ก็เช่นกันนะเหมือนเหลือพื้นที่พอสมควรเลยนะ เบาะหนังสีดำเช่นกันนะครับ อยู่ในสภาพดีไม่มีฉีกไม่ขาดเดี๋ยวดูดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับ ห้องเครื่องสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัว Vios นะครับ เครื่อง Toyota วี วี ที ไอ นะสภาพดีมากครับผม พร้อมใช้งานมาก คานหน้าซ้ายขวานะครับ แก้มซ้ายขวารวมทั้งกระโปรงหน้าไม่มีชนหนักนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ จี เอส สภาพใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเลยครับ เดี๋ยวเราเปิดราคากันเลยนะสำหรับเจ้าตัว Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า E นะครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ อยากผ่อนเท่าไหร่แจ้งมาได้เลยนะครับ แต่คันนี้นะครับ ห้าพัน ตลอดสัญญานะครับ มาเอาไปเลยครับ